สวัสดีลูกค้าสวนมะยงชิดของเราทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ อยากที่จะชมมะยงชิดของเรานะคะ ว่าตอนนี้ ลูกมะยงชิด ได้ติด ลูกหรือยังนะคะ หลายๆท่านนะคะ อยากจะรู้ว่ามะยงชิดที่ท่านปลูกไว้นะคะ เหมือนกับที่สวนไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้มีหลายท่านมากเลยนะคะ ที่โทรมาสอบถามกับทางสวนนะคะ ว่า ในถึงในระยะนี้แล้วต้องต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งทางสวนของเราเนี่ยนะคะ ก็จะทำคลิปต่อเนื่องตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เขายังไม่ติดช่อนะคะ เริ่มแตกตาดอก แล้วก็แนะนำเป็น สารฮอร์โมนต่างๆ สารป้องกันแมลงนะคะ ซึ่งตอนนี้ ลูกมะยงชิดของหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะเริ่มที่จะ ติดลูกให้เห็นบ้างแล้วนะคะ หรือไม่ช่อก็ร่วงไปแล้วนะคะ ซึ่งอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่า มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่ มะยงชิดของที่สวนเนี่ยเขาบานบานเต็มที่เลยนะคะ แล้วทีนี้มันมีฝนตกเกิดขึ้นค่ะ ฝนตกวันเดียวเท่านั้นนะคะ แบบว่าช่อเราก็เลยแบบ เหมือน จะไม่สมบูรณ์นะคะ ลูกมะยงชิดที่คิดว่าจะต้องแบบเต็มสวนไปหมดเลยก็เหลือปริมาณน้อยลง แต่ก็มีที่ติดบ้างนะคะ แล้วก็มีหลายๆท่านส่งข่าวมานะคะ ว่าที่ท่านปลูกไว้ที่สวนก็โดนฝนเหมือนกันค่ะ ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายกับการติดผลของมะยงชิดได้นะคะ ซึ่งเราก็ภาวนาว่าฝนอย่าตก แต่เขาก็ตกจนได้นะคะ เราแก้ไขสภาพอากาศไม่ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็มีในส่วนที่ติดลูกให้ชมวันนี้นะคะ แล้วก็มี ระยะต่างๆมาให้ชมกัน เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ <laughs> นี่นะคะเรามาเริ่มดูกันที่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เป็น ช่อของมะยงชิดแล้วก็มะปรางนะคะ เนี่ยค่ะเขาเริ่มจะร่วงแล้วนะคะ เป็นสีดำแล้วก็เริ่มร่วงลงมาแล้ว ก็คือว่าถ้าท่านสังเกตดีๆเนี่ย บางช่อก็จะติดลูกได้นะคะ ก็คือเขาจะเป็นเม็ด จะเล็กกว่านี้อีกค่ะ เดี๋ยวอันนี้คือเริ่มแบบเท่าหัวไม้ขีดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายที่เล็กๆให้ชมนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ซึ่งอย่างเงี้ยอาจจะ ยังไม่เห็นชัดนะคะ ต้องรออีกสักพักหนึ่ง เขาจะเป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ตรงตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดู อยู่ตรงนี้ เห็นอยู่แวบแวบมาสักครู่ พามาเดินดู ส่วนใหญ่ก็จะติดลูกนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ส่วนของลูกค้าไม่ทราบว่าติดเหมือนกันอย่างนี้หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ อ่า เจอแล้วเห็นตัวอย่าง อยากให้ลูกค้าได้เห็นตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้นะคะ เป็นช่อที่ร่วง ถ้าเขาติดเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ เขาจะเป็นเขียวๆแบบนี้นะคะ ซูมเข้าไปสิ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ช่อที่ร่วงก็คือร่วงไปเลย อย่างนี้ไม่ไม่ติดนะคะ อย่างอันนี้ไม่ติด เนี่ยที่ข้างหลังเนี่ยไม่ติด แต่ว่าอันนี้ใช่ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ใช่ค่ะ ติดลูกแล้ว ก็คือ ต้องคอยสังเกตที่ที่ข้างบนนะคะ ว่าติดลูกหรือยัง นี่ค่ะ หลังจากระยะที่เขาเป็นสีเขียวแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มกลายเป็นนี่ค่ะ เล็กกว่าหัวไม้ขีดหน่อยนึงนะคะ ผลเขาจะมีสีแดงหน่อยๆ น่ารักดีนะคะ นี่ค่ะ ระยะนี้นะคะ เราต้องเตรียมแล้วค่ะ เตรียมสารฉีดป้องกันเพลี้ยไฟแมลงที่จะมารบกวนลูกมะยงชิดนะคะ ถ้าแบบมีเพลี้ยไฟทำลายผลอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่สามารถที่จะกลายเป็นมะยงชิดลูกใหญ่ๆให้เราได้ทานกันนะคะ ก็คือว่า ก็ต้องฉีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเตรียมฉีดได้เลย เพราะว่าช่อเขาเริ่มบานหมดแล้ว ต้องเป็นช่อดำหมดแล้วทั้งต้นนะคะ ถ้ามีต้นหนึ่งแบบว่ากำลังบานอยู่ด้วยอย่างเงี้ย ก็อย่าพึ่งนะคะ ก็คือรอให้ ให้เขาบานแล้วก็ติดผลอ่อนอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยฉีดพร้อมกันนะคะ ก็ดูไปคร่าวๆนะคะ เนี่ยมันก็จะมีทั้งติดไม่ติดและกำลังจะลุ้นว่าติดแล้วไม่ติดนะคะ เสียงน้ำที่บ้านอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้ปั๊มน้ำรดน้ำในสวนตอนเช้านะคะ นี่ ก็เดินดูเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ก็จะมีแบบว่าเม็ดเม็ดที่ใหญ่แล้ว อันนี้คือเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มแบบว่าจะได้ทานผลแล้ว อย่างเนี้ย เดี๋ยวเขาจะจะมี เดี๋ยว อย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีการสลัดลูกบ้างนะคะ เห็นช่อนี้ไหมคะ เขามีความหนาแน่นมากเลย บางบางท่านที่เป็นชาวสวนนะเขาก็จะเด็ดออกบ้างเพื่อให้ผลมีความสมบูรณ์นะคะ แต่เราปล่อยธรรมชาติเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการสลัดลูกลง ลงที่พื้น <laughs> เราจะเห็นว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีลูกมะยงชิดหลุดร่วงเต็มพื้นไปหมดเลย แล้วเราก็จะบอกว่าทำไมมันลูกร่วง เสียดายจังเลย เสียดายมะยงชิดจังเลย มะยงชิด ทำไมถึงร่วง อันนี้เกิดจากความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะคะ ถ้าเขามีอาหารหล่อเลี้ยงต้นเพียงพอ เขามีความสมบูรณ์ตั้งแต่แรก มีปุ๋ย มีน้ำเพียงพอ เขาก็จะไม่ร่วง ลูกค้าคงสงสัยนะคะว่าระยะนี้รดน้ำอย่างไร ระยะนี้นะคะที่สวนเนี่ย ก็จะลดน้ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากครั้งที่แล้วนะคะ เพิ่มขึ้นในปริมาณเล็กน้อย เพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะ เราจะต้อง นำมาใช้ บำรุงผลเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ผลเขาก็ต้องการอาหารนะคะ ซึ่งใช้ในการเจริญเติบโต ถ้าไปงดน้ำเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาอาจจะร่วงได้มากขึ้น ในกรณีที่งดน้ำลูกค้าอยากจะงดน้ำเขางดกันตอนไหน อันนี้เป็นคำถามที่ลูกค้าสงสัยนะคะ ก็ อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะเก็บผลผลิตนะคะ ช่วงที่เขา ลูกเป็นสีเหลืองกระดังงาแล้วช่วงนั้นน่ะเขาถึงจะงดน้ำนะคะ เพื่อให้มะยงชิดเนี่ยมีความหวานนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ติด พอเวลาที่เรางดน้ำช่วงนั้นน่ะมะยงชิดเขาก็จะหวานกรอบอร่อยนะคะ ก่อนเก็บผลผลิตอะค่ะ ที่เป็นสีกระดังงาแล้วเขาถึงจะงดน้ำกันนะคะ ลูกก็จะได้ไม่ร่วง ซึ่งตอนนี้เราให้น้ำได้ไม่ต้องให้เยอะ ก็ให้เพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย ลองกะปริมาณดูนะคะ เราเดินไปดูต้นทางนู้นกันบ้างนะคะ อ้ายน้ำรั่ว ปรากฏว่าน้ำรั่ว อ๋อไม่ใช่น้ำรั่ว เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปิดน้ำก่อน นี่นะคะ แม่เขาก็ เปิดน้ำทิ้งไว้ <laughs> ซึ่งเราก็ ลดแค่นิดหน่อยพอนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ทางนู้น
อ่ะเห็นไหม ก็เอามาตั้งไว้
นี่ค่ะ อันนี้เป็นกล่องผึ้งนะคะ ที่เรามีนะคะ กล่องผึ้งเลี้ยงผึ้งค่ะ เพื่อผสมเกสร นี่นะคะ ดูตรงนี้ลูกสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะคะ เห็นไหมคะ เขาติดลูกกันสวยมากๆเลย นี่ ระยะนี้นะคะ แม่เขาก็รดน้ำตลอดเลยนะคะ ก็ห้ามอดน้ำเด็ดขาดเลยค่ะ อืม อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ กิ่งนี้ด้วย ถ้าเขาไม่สลัดลูกนะคะ จะได้เยอะมากๆเลย สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะให้ดูต้นนิดนึง ต้นนี้เขาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ดูลำต้นก่อน นี่เราทำทาบกิ่งไว้ด้วย เห็นไหมคะ ลำต้นแค่นี้ ซึ่งเขาก็ติดลูก ติดลูกหลายลูกเลย นี่ถึงต้นนี้ก็ไม่ได้แบบประมาณสี่ปีถึงห้าปี นี่ค่ะ ติดลูกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เต็มต้นเลย มะยงชิดน่ะ ถ้าเขามีความสมบูรณ์ที่ต้นนะคะ เขาก็จะสามารถติดลูกได้ บางคนปลูกแบบเป็นสิบปีเลย <laughs> ไม่ค่อยจะมีลูก เพราะว่าไม่ได้บำรุงอะไร แล้วก็ไม่รู้วิธีการนะคะ ที่จะทำให้เขาติดลูกได้ ตรงนี้อย่างดูสิคะ น้ำอุดมสมบูรณ์มาก ดูท่อน้ำไม่รู้กี่อัน <laughs> มีทั้งสปริงเกิลนะคะ แล้วก็มีสายยางที่รดน้ำนะคะ ที่เรารดน้ำเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้ลูกดกมากๆเลย ต้นเล็ก ลำต้นเล็กนิดเดียวนี่ค่ะ เห็นลำต้น ไม่ใช่ต้นใหญ่ด้วย เนี่ยลูกค้าที่ซื้อไปปลูกประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย ต้นเขาก็จะจะหน้าประมาณนี้ ถ้าเขาซื้อต้นใหญ่ไปนะคะ ต้นในเข่งเนี่ย เขาก็จะน่าจะได้ประมาณนี้แหละ เนี่ยเรื่อย มะยงชิดเนี่ยในระยะในระยะแรกเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตช้านะคะ แต่ว่าพอปลูกไปสักพักนึงเขาก็ จะอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะโตเร็วแล้วก็ติดลูกได้ด้วย เพื่อเมื่อถึงในระยะที่เขาติดลูกนะคะ ก็อย่างต้นนี้อีกต้นหนึ่งให้ดูตัวอย่าง นี่นี่ปลูกใกล้ๆบ้านเองค่ะ ก็ เห็นไหมคะ ต้นนี้จะใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้ ก็ติดลูกเหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ติดนะคะ ต้นนี้ติด น่าจะเป็นแตกใบอ่อนอยู่ตอนนั้นนะคะ น่าเสียดายมากเรื่องฝนตกนะคะ <laughs> หลายท่านแบบว่า <laughs> เสียใจมากอุตส่าห์บำรุงอย่างดีฉีดใบอย่างดี ฝนมาตกในวันที่มะยงชิดบานได้ยังไง <laughs> เราก็เหมือนกันเราก็เสียใจนะคะ ที่สวนก็เสียใจเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ต้องมีทั้งส่วนที่ยังเหลืออยู่ ฝนเขาอาจจะไม่ได้ทำลายทั้งหมดก็ได้ มันจะมีบางอันที่แมลงเขาผสมเกสรแล้วติด ผลแล้วนะคะ เกิดการปฏิสนธิแล้ว แล้วก็ติดผลอย่างนี้แล้วก็รอดไปนะคะ ก็คือช่อเนี่ยมันจะต้องเอ่อไม่ร้อนเกินไปนะคะเขาถึงจะไม่ ไม่ร่วงไปหมด ถ้าแบบว่าปลูกแบบเนี่ยอันนี้จะร่มลำไรนะคะ ที่สวนเนี่ย คือเราไม่ได้ปลูกกลางแจ้งมากๆ ถ้าปลูกกลางแจ้งก็ควรทำสแลนนิดนึง ช่อเขาถึงจะอยู่ได้นะคะ แล้วอากาศถ้าอากาศแบบหนาวๆเนี่ยได้เลย ยังไงช่อก็ยังอยู่ติดผลแน่ๆ นี่อันนี้ก็พอมีให้เห็น ตอนนี้แดดมันร้อน ลูกอ่อนๆอย่างเงี้ยมันจะไหม้ได้นะคะ ถ้าแดดร้อนกว่านี้ อันนี้คือแดดเช้า ถ้าแดดบ่าย ถ้าต้นมันโดนแดดเย็นนะคะ แดดเย็นน่ะ ผลเล็กๆอย่างเงี้ย ดูสิคะ อาจจะโดนช่ออาจจะโดนพระอาทิตย์เผาไหม้ได้ นะคะ ลูกค้า ก็คอยดูต้นกันนะคะ ที่สวนก็จะแนะนำให้ เดี๋ยวฉีดสารป้องกันแมลงฉีดฮอร์โมน ในเรื่องของฮอร์โมนที่ใช้ฉีดนะคะ ก็ที่สวนเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลย ฮอร์โมนที่แนะนำไปตัวเดิมเลยครั้งที่แล้วค่ะ ลองดูคลิปเก่าได้เลย แล้วก็ จะมีพวกเพิ่มเข้ามาก็เป็นสารพวกชีวภาพนะคะ ก็จะเป็นน้ำหมักปลา ฮอร์โมนนมสด แล้วก็พวก หน่อกล้วยอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เขาหมักกันนะคะ ฮอร์โมนไข่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเงี้ยค่ะ เราจะช่วยเพิ่มขนาดผลนะคะ แล้วเพิ่มความกรอบของมะยงชิดให้เขามีความกรอบแน่น หวานอร่อยรสชาติดีนะคะ จะมีแนะนำก็คือรู้จักไคโตซานไหมคะ ไคโตซานนี่ก็ได้นะคะ ฉีดพ่นในระยะที่เขาติดผลแบบนี้เลย นี่นะคะ ขออวดช่อนี้หน่อยนะคะ นี่ จากที่เขาติดช่อนะคะ ตอนนี้แบบว่า ติดลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อืม ลูกเต็มเลยนะคะ โอ้อยากให้ดูช่อนี้จังเลยค่ะ ลูกเขาเล็กๆๆๆแต่ว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะคะ <laughs> ต้นนี้นี่ลูกถี่ยิบเลยค่ะ ติดกันเลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็น่าดีใจ แต่อย่าร่วงหมดนะคะภาวนา นี่นะคะก็พามาดูสวนนะคะ สวนโดยรวม อันนี้ ข้างหลังนี่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นที่ใหญ่แล้วนะคะ ซึ่ง ก็ ช่อเขาก็จะอยู่บนต้นนะคะ เดี๋ยว หมุนกล้องให้ลูกค้าดูนะคะ นี่ เห็นไหมกันไหมเอ่ย นี่ค่ะ ก็จะอยู่สูงๆขึ้นไปนะคะ ก็ใช้ กล้องถ่ายให้ดูข้างบนนะคะ ซึ่งที่สวนเนี่ยมันก็จะมีหลายโซนนะคะ ทั้งต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่นะคะ ก็คือพาเดินดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ แต่ว่าเราถ่ายทั่วหมดไม่ได้วันนี้ <laughs> วันนี้เวลาน้อย เอาโซนนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ให้ดูระยะการปลูกของที่สวนนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ เราปลูกชิดกันมากเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนใกล้ใกล้ๆบ้าน บางท่านบอกว่าสี่คูณสี่เมตรอาจจะชิดเกินเกินไป แต่ที่สวนเนี่ยชิดกว่านั้นนี่ค่ะสองคูณสองก็มีนะคะสองคูณสี่ก็มี เหมือนแบบว่าเราปลูกแล้วพอต้นที่ ที่นี่ไปแล้วก็ปลูกซ่อมนะคะ ปลูกซ่อมบ้างก็มีค่ะเนี่ย เพราะว่าเราทำกิ่งออกไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยปลูกชิดได้ ถ้าลูกค้าปลูก แบบพื้นที่ไม่เยอะก็สี่คูณสี่เมตรขึ้นไปก็ได้ห้าคูณห้าเมตรก็ได้นะคะ มะยงชิดเราต้องจำเป็นต้องตัดแต่งกิ่งอยู่เสมอนะคะ ก็คือว่าสามารถที่จะปลูกถี่ได้ไม่ต้องปลูกห่างมาก มากๆเหมือนต้นมะม่วงต้นมะม่วงฟอร์มเขาใหญ่กว่ามะยงชิดต้องตัดแต่งกิ่งทุกปีค่ะ
แต่เราไม่ต้องไปเด็ดมันไม่ต้องตัดมัน
นี่นะคะวันนี้ก็มาดูต้นมะยงชิดนะคะ
อันเนี้ย
ลูกค้ามาซื้อค่ะ
เนี่ยเนี่ยเขาออกดอกไปโรยไปแล้ว
แม่เขาให้ราคาพิเศษนะคะเนี่ย
เอ้ยไอ้สามร้อยเนี่ย ร้อยอย่าลดให้แล้ว มันไซส์นี่มันห้าร้อย อ่า ไม่เป็นไรเขาบอกว่าได้นี่เขาโอเค พี่ว่าจะ
อันนี้แม่ลดพิเศษให้พี่เขานะคะ
ไปปลูกเลยนะเนี่ย
ต้นใหญ่ เพราะว่าใบไม่ค่อยสวยมาก
ถ้าเอาอันนั้น
นี่นะคะเราก็อยากจะสรุปคร่าวๆให้ทุกท่านทราบกันอีกครั้งก่อนจบคลิปนะคะ ก็คือว่าในระยะนี้นะคะ เราก็ต้องฉีดพ่นด้วยสารป้องกันเพลี้ยไฟนะคะ ป้องกันแมลงต่างๆนะคะ ที่ ที่เขาจะเข้ามาทำลายผลอ่อนของมะยงชิดของเราที่เพิ่งเพิ่งติดลูกนะคะ เราก็เริ่มใช้เลยนะคะ ฉีดพ่นไปที่ใบค่ะ เพราะว่าเราอาจจะเจอเพลี้ยเพลี้ยไฟลายแดงหรือว่าแมลงต่างๆเนี่ยมากัดกินได้ แมลงก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ชอบทำลายนะคะ ก็เราฉีดสารป้องกันแมลงไว้ก่อน ซึ่งในระยะนี้ไม่เป็นพิษนะคะต่อการรับประทานมะยงชิด เพราะว่า สารป้องกันแมลงเขามีระยะเวลาที่เราจะใช้ตามกำหนดของเขานะคะ ไม่เกิดการสะสมนะคะ อีกนานค่ะกว่าลูกมะยงชิดเขาจะเป็นผลใหญ่นะคะ สารพวกนี้ก็จะหมดไปแล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครแบบว่ามีต้นสองต้น ใช้ชีวภาพก็ได้นะคะ แต่ชาวสวนส่วนใหญ่เขาก็จะฉีดพ่นกันอย่างนี้ค่ะ ซึ่งในระยะนี้ก็ยังปลอดภัยนะคะ ต่อผู้บริโภค เพราะเราก็ทานมะยงชิดนั่นเองด้วยนะคะ ก็ ส่วนการให้น้ำการให้น้ำในระยะนี้นะคะ เราก็ให้ปริมาณน้อยๆนะคะ เพิ่มขึ้น เพิ่มความถี่ค่ะเดี๋ยวเพิ่มความถี่แล้วกันจากที่ลดวันละหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แค่หน้าดินเปียก เราก็ลดวันละสองครั้งก็ได้ เช้าเย็นแค่หน้าดินเปียกลดเล็กน้อยแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ก็คืออย่าให้มากเกินไปเดี๋ยวผลร่วง แต่คือต้องให้ค่ะ ห้ามขาดน้ำเลยในระยะนี้ และจะหยุดให้ช่วงที่ก่อนเก็บผลผลิตนะคะ ก็คือ การงดน้ำในช่วงนั้นน่ะ เขาจะสะสมความหวานให้ลูกมะยงชิดก่อนสุก แล้วก็ให้ลูกมะยงชิดเนี่ยมีเนื้อที่แน่นกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ ส่วนการฉีดพ่นฮอร์โมน ที่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เราก็จะฉีด พ่นฮอร์โมนจากชีวภาพก็ได้ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนหน่อกล้วย น้ำหมักปลาไข่ อีกตัวหนึ่งเออลืมไปเลย ก็คือ เกอร์มาของโซตัสนะคะ ที่เราเคยใช้นะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรแล้วไม่รู้ แต่รู้ว่าเขาชื่อเกอร์มานะคะ เกอร์มาเมื่อก่อนเป็นเกอร์มานาโน ตอนนี้เป็นเกอร์มาพลัสหรืออะไรสักอย่าง ฉีดพ่นนะคะ จะช่วยให้มะยงชิดจะขยายขนาด ของลูกได้ รสชาติก็จะหวานกรอบ
สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ให้เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ ที่เพจ Facebook สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับมะยงชิดอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ท่านที่สนใจกิ่งพันธุ์ก็ส่งข้อความมาทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ของเรานะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยม ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดนะคะ ทางสวนก็จะมีเรื่องราวของมะยงชิดมานำเสนอมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าอยู่เสมอค่ะ ยังไงต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ อยากดูคลิปเก่าๆของที่สวนก็กดไปที่ช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกไปที่วิดีโอนะคะ วิดีโอเก่าๆก็จะขึ้นมาให้ดูเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ